หลังจากที่เราได้ทำคลิป Top 10 Center Back ที่ดีที่สุดในโลกลูกหนังเวลานี้ไป จากการอ้างอิงข้อมูลมาจาก ESPN FC ที่ได้จัดอันดับนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในปัจจุบัน 100 คน ซึ่งจากการจัดอันดับ 100 คนนั้น ก็มีการจัด 10 อันดับของสไตรเกอร์ที่ดีที่สุดของโลกลูกหนังเวลานี้เช่นกันทำให้ในวันนี้พวกเราแวดวง Football ก็จะมาทำคลิป Top 10 สไตรเกอร์ที่ดีที่สุดของโลกในเวลานี้ เพื่อเป็นการต่อยอดกันครับผม แต่ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกัน พวกผมก็อยากจะขอย้ำอีกสักรอบว่า การจัดอันดับในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการจัดอันดับโดยพวกผมกันเอง แต่เป็นข้อมูลการจัดอันดับมาจาก ESPN FC ที่อิงข้อมูลตามผลงานส่วนตัวของนักเตะคนคนนั้น และความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันกับพร้อมแล้ว ก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 โจนาธานเดวิสจากลิวมูลค่าทางการตลาด 60 ล้านยูโร ชื่อของโจนาธานเดวิสก็เป็นชื่อที่แฟนบอลค่อนข้างที่จะเริ่มคุ้นหูมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว จากการก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงตัวหลักของลิวที่พาทีมโค่นบัลลังก์แชมป์ลีกเอิงมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาล 2020-2021 และนับตั้งแต่นั้นมา เขาก็ผลิตสกอร์ให้กับทีมมาโดยตลอด ซึ่งในซีซั่นที่เพิ่งจบไป เขาก็ซัดไปถึง 24 ประตูในลีก เป็นรองเพียงแค่คีเลียน เอ็มบัปเป้กับอเล็กซองลากาเซตเท่านั้น โจนาธานเดวิสในวัย 23 ปี ก็เป็นที่สนใจของทีมจากเกาะอังกฤษเช่น เวสต์แฮม เชลซี แมนยู หากเจ้าตัวยังรักษาฟอร์มไว้แบบนี้ ลิวก็อาจจะเป็นที่ที่ดูเล็กไปสำหรับเขาแน่ๆในอนาคต อันดับที่ 9 ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุส มูลค่าทางการตลาด 70 ล้านยูโร สำหรับฤดูกาลที่น่าผิดหวังสำหรับทัพม้าลายนั้น ทั้งฟอร์มการเล่นที่ต่างพาแฟนบอลกันเบื่อ และการโดนตัดแต้มไป สิ่งหนึ่งที่น่าจะทำให้แฟนๆพอใจชื้นได้ก็คงมีผลงานของพี่ณเดชน์อย่างวลาโฮวิชนี่แหละครับ ถึงแม้ในซีซั่นนี้เขาจะได้รับอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดทำให้วลาโฮวิชกดไปได้เพียงแค่ 14 ประตูจาก 42 นัดในทุกรายการ แต่เมื่อใดที่เขาได้ลงสนาม เจ้าตัวก็มักจะทำผลงานได้โอเค ทั้งในการยิงประตูการสร้างสรรค์โอกาสและการครองบอลในช่วงตลาดหน้าหนาว เขาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอล ซึ่งปัจจุบันเชลซีก็ยังแอบสนใจอยู่ ต้องมาติดตามกันว่าในอนาคตของวลาโฮวิชจะยังอยู่กับทัพม้าลายต่อไปหรือไม่ อันดับที่ 8 อลิซานเดอร์ อีซักจากนิวคาสเซิลมูลค่าทางการตลาด 70 ล้านยูโร น่าจะเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่าของทัพสาลิกาดงในการคว้าตัวอีซักมาจากเรอัลโซเซดัดด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโร เพราะเพียงแค่ปีแรก อีซักก็สามารถเป็นกำลังหลักของนิวคาสเซิลที่ทำให้ทีมนั้นจบได้อันดับที่ 4 ในลีก จนได้โควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ถึงแม้เขาจะได้ลงสนามไปไม่ค่อยเยอะจากอาการบาดเจ็บยาว และยิงไปได้ 11 ประตูจาก 29 นัดในทุกรายการ แต่นิวสลาตันอย่างอีซักยังสามารถขยับไปเล่นปีกซ้ายจากการมี skill การเลี้ยงบอลที่คล่องตัว อีซักในวัย 23 ปี ก็น่าจะเป็นกำลังหลักให้กับทัพสาลิกาดงไปอีกยาวแน่นอน อันดับที่ 7 ลันดอลโคโลมัวนีจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมูลค่าทางการตลาด 80 ล้านยูโร ฟุตบอลโลก 2022 คงจะเป็นรายการที่ทำให้แฟนบอลเริ่มรู้จักเขา จากการเป็นตัวสำรองทีเด็ดของทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งผลงานกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตของดาวยิงวัย 24 ปี ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยการซัดไป 23 ลูกกับ 17 แอสซิสต์จาก 46 นัดในทุกรายการ โดยตำแหน่งการเล่นที่ยืดหยุ่นที่ได้ทั้งหน้าเป้าและปีก ซึ่งรายการที่ทำให้เขาสร้างผลงานก็คงต้องเป็นรายการบอลถ้วยในประเทศอย่างเดเปโบคาวที่เขาพาทีมเข้าชิงและซัดไป 6 ประตูจนกลายเป็นดาวซัลโวของรายการไป ซึ่งเขาก็เป็นที่สนใจของหลายๆทีมทั้งแมนยูเจ้าเดิมและบาเยิร์นมิวนิกเป็นต้น อันดับที่ 6 กาเบรียลเคซุสจากอาร์เซนอลมูลค่าทางการตลาด 75 ล้านยูโร ถึงอาร์เซนอลจะพลาดแชมป์ลีกไปแบบน่าเสียดาย แต่เคซุสเป็นดีลที่น่าจะคุ้มค่าสุดๆสำหรับทางเดอะกันเนอร์สจากการคว้าตัวมาจากแมนซิตี้เขาไม่ได้เข้ามาเป็นแค่คนจบสกอร์ของทีม แต่เคซุสนั้นเข้ามายกระดับการเล่นเกมบุกของทีม การขึ้นเกมบุกก็จะมีเขาเป็นคนช่วยสร้างสรรค์เกมอีกคน ในช่วงที่เคซุสเจ็บเข่ายาว ถึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทียจะสามารถทดแทนเขาด้วยการทำประตู แต่การที่มีเคซุสที่สร้างสรรค์เกมได้ เกมบุกของอาร์เซนอลก็ดูจะมีมิติมากกว่า การทำไป 11 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ในลีกก็เป็นการการันตีว่าเขานั้นมีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมเป็นอย่างมาก อันดับที่ 5 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนา มูลค่าทางการตลาด 30 ล้านยูโร ดาวยิงวัยเก๋าจากเจ้าบุญทุ่มนั้นก็ยังสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า เขาคือสไตรเกอร์ระดับ world class อยู่ เพราะนับตั้งแต่ที่เขาก้าวออกมาจากบาเยิร์นมิวนิก เลวานดอฟสกี้ก็ทำไปถึง 33 ประตูจาก 46 นัดในทุกรายการ ถึงแม้บาร์ซ่าจะตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบ 2 ปีติด แต่เขาก็เป็นส่วนสำคัญที่พาบาร์เซโลนาเป็นแชมป์ลีกกับแชมป์ซุปเปอร์โคปา ถึงในปัจจุบันเลวานดอฟสกี้จะอยู่ในวัย 34 ปีแล้วก็ตาม แต่ถ้าดูจากฟอร์มของเขาบวกกับสภาพร่างกายที่ยังแข็งแรง เจ้าตัวก็น่าจะยืนระยะในการเป็นดาวยิงระดับท็อปได้อีกนานแน่นอน อันดับที่ 4 วิกเตอร์ โอซิมเฮนจากนาโปลี มูลค่าทางการตลาด 120 ล้านยูโร ในการคว้าแชมป์ลีกในรอบ 33 ปีของนาโปลีนั้น โอซิมเฮนถือว่าเป็นส่วนสำคัญของทีมเป็นอย่างมาก จากการซัดไป 26 ประตูจาก 32 นัดในลีก โอซิมเฮนประสานงานร่วมกับปีกพลังพายุอย่างควีชาควารัสเคเลีย ที่ทั้งคู่เดินหน้าทำลายแผงเกมรับของคู่แข่งทีมแล้วทีมเล่า โอซิมเฮนถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง และความเฉียบคมในการจบสกอร์ แถมด้วยวัยเพียงแค่ 24 ปี มีเวลาอีกมากที่เขาจะพัฒนาความสามารถให้ไปไกลได้มากกว่านี้อีก โดยในปัจจุบันมีทีมมากมายที่สนใจในตัวศูนย์หน้าสัญชาติไนจีเรียรายนี้ แต่ทีมที่มีข่าวพัวพันกับเขามากที่สุดก็คงหนีไม่พ้น แมนยูที่ดูจะต้องการดาวยิงรายนี้ไปร่วมทีม และก็มีเชลซีที่คอยติดตามมาแบบไม่ไกล อันดับที่ 3 แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มูลค่าทางการตลาด 90 ล้านยูโร ก็น่าจะถึงเวลาที่สมควรแล้วสำหรับแฮร์รี่เคนในการออกไปประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ให้กับตัวเอง เพราะในวันศุกร์หน้า เขาก็จะมีอายุได้ 30 ปีบริบูรณ์ ในเรื่องของความสามารถนั้นไม่มีใครเถียงแน่นอนสำหรับเดอะแบกจากสเปอร์ เขาถล่มประตูแล้วประตูเล่า จนครองรางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกมาได้หลายสมัย แต่ก็ยังไม่เคยได้แชมป์ใดๆกับสเปอร์ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมา ผู้คนอาจจะไปโฟกัสกับการถล่มประตูของฮาแลนด์ ซึ่งการทำไป 30 ประตูในลีกของเคนก็ถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่มากเลย ในปัจจุบันเขาทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 217 ประตู อีกเพียงแค่ 44 ประตู เขาก็จะทำลายสถิติตลอดกาลของอาลันเชียเรอร์ หากเขายังค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก แมนยูเองก็ต้องการที่จะคว้าตัวเคนไปร่วมทีมเพื่อเสริมความคม แต่ทีมที่มีข่าวกับเคนแบบชัดเจนก็คงหนีไม่พ้นบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องมารอดูกันว่า หากสเปอร์ได้ค่าตัวตามที่ต้องการแล้ว พวกเขาจะปล่อยเคนเพื่อให้ดาวยิงรายนี้ไปประสบความสำเร็จหรือไม่ อันดับที่ 2 คาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริดและอัลอิติฮัดมูลค่าทางการตลาด 25 ล้านยูโร การคว้าบัลลงดอร์ในปีที่แล้วของดาวยิงจากแดนน้ำหอม ก็น่าจะเป็นการคว้ารางวัลโดยไร้ข้อโต้แย้งใดๆ เพราะเบนเซม่านั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 จากการพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเป็นดาวซัลโวของรายการที่ 15 ประตู ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมา ดาวยิงเจ้าของบัลลงดอร์ก็ยังผลิตสกอร์ได้มากมาย โดยการซัดไป 31 ประตูจาก 43 นัดในทุกรายการ และพาเรอัลมาดริดคว้าทั้งแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก และโคปาเดลเรย์แต่ณตอนนี้เส้นทางอาชีพการค้าแข้งในยุโรปของเบนเซม่าก็ได้จบลงแล้ว เพราะเจ้าตัวก็สร้างเซอร์ไพรส์โดยการย้ายไปซบอัลอิติฮัดทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ก็ต้องมารอดูกันว่า การเดินทางครั้งใหม่ของเบนเซม่าในวัย 34 ปีณลีกซาอุจะเป็นอย่างไร และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จากแมนซิตี้มูลค่าทางการตลาด 180 ล้านยูโร ก็คงจะไม่มีสไตรเกอร์คนไหนที่ฟอร์มร้อนแรงเท่าเขาอีกแล้ว เพราะเพียงแค่ปีแรกของฮาแลนด์กับแมนซิตี้ ดาวยิงวัย 23 ปีจากนอร์เวย์ผู้นี้ก็ทำลายสถิติมากมายในลีก โดยเฉพาะการทำไป 36 ประตู ที่แซงสถิตินานแสนนานของอาลันเชียเลอร์และแอนดี้โคที่ทำไว้ 34 ประตู เป็นดาวซัลโวของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิงมากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป โดยการซัดไปในทุกรายการ 52 ประตูจาก 53 นัด และสถิติอีกยิบย่อยที่เขาทำลายไป ฮาแลนด์กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของเรือใบสีฟ้า หลังจากที่ทีมเจอกับปัญหาการขาดกองหน้าตัวเป้ามานาน จนแมนซิตี้ไปถึงฝันในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สโมสรปรารถนามานาน และเรือใบก็สร้างฤดูกาลประวัติศาสตร์โดยการคว้าทริปเปิลแชมป์มาได้ ฮาแลนด์กลายเป็นเต็งอีกคนที่มีโอกาสในการคว้ารางวัลบอลลงดอร์ด้วยขุมกำลังและสภาพทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็น่าจะพูดได้เลยว่าฮาแลนด์มีโอกาสที่จะทำลายสถิติต่างๆอีกมากมายกับแมนซิตี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Top 10 สไตรเกอร์ที่ดีที่สุดของโลกในเวลานี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเห็นด้วยกับ 10 อันดับดังกล่าวหรือไม่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวง Football ด้วยนะครับขอบคุณครับ